เมื่อวาน 27 กันยายน 2566 เป็นการประชุม คณะกรรมการ ตำรวจแห่งชาติครั้งสำคัญ หรือกตร.ครั้งสำคัญที่ต้องบันทึกไว้ การประชุมมีวาระการแต่งตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจ ผบ.ตร.โดยนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อผบ.ตร.ให้กตร.พิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นครั้งแรก ผลการประชุมกตร.มีมติเสียงข้างมาก 9-1 งดออกเสียง 2 เห็นชอบตามที่นายกรัฐมนตรี เสนอให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เป็นผบ.ตร.คนต่อไป ผมได้ทำหน้าที่ ด้วยการอภิปรายแสดงความคิดเห็นถึงบริบทกฎหมายการแต่งตั้งตำรวจ ตั้งแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญ 2560 ฉบับปฏิรูปประเทศ ด้านกระบวนการยุติธรรม ให้ปรับปรุงกฎหมายบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจ ให้เกิดประสิทธิภาพมีหลักประกันว่าตำรวจ จะได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายการแต่งตั้งต้องคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกัน เพื่อให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ ได้อิสระไม่ตกอยู่ใต้อานัตของบุคคลใด พระราชบัญญัติตำรวจพุทธศักราช 2565 ฉบับปฏิรูปตำรวจปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยตำรวจแห่งชาติ โดยระบุเหตุผลและความจำเป็นเพื่อให้การบริหารงานบุคคล เป็นไปตามระบบคุณธรรมมีมาตรการป้องกันมิให้ผู้ใดใช้อำนาจหรือกระทำโดยมิชอบแต่แต่งตั้งคำนึงถึงอาวุโส และความรู้ความสามารถให้ความสำคัญของอาวุโสในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในทุกระดับ กฎหมายตำรวจฉบับนี้มีบทบัญญัติในหลายมาตรา มาตรา 60 มาตรา 87 มาตรา 88 มาตรา 150 ที่ทำให้เห็นเจตนารมณ์ของกฎหมายมุ่งเน้นในเรื่องระบบคุณธรรม และการคุ้มครองระบบคุณธรรมตลอดจนกำหนดโทษทั้งทางวินัยและทางอาญา
คำนึงถึงเรื่องของอาวุโส และก็ความรู้ความสามารถประกอบกันเพื่อให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ได้อิสระไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตของบุคคลใดคุ้มครองระบบ ความยุติธรรมความคุณธรรมตลอดจนกำหนดโทษทั้งทางวินัยและอาญาด้วยนะคะคือเน้นย้ำเรื่องของอาวุโสนั่นเองค่ะ
ของ หลักกฎหมายกับข้อเท็จจริงนะครับผมก็เห็นว่า ในกฎหมายฉบับนี้ให้ความสำคัญถึงเรื่องอาวุโส
ครับ
การแต่งตั้งในตำรวจในระดับต่างๆเนี่ยมีการพูดถึงอาวุโสไว้ในหลายระดับตำแหน่ง บางระดับตำแหน่งเนี่ยให้ใช้อาวุโส 100% เลยหมายความว่าเรียงตามลำดับใครอาวุโสถึงตำแหน่งว่างพอเนี่ยก็ได้เป็นโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปพิจารณาเรื่องอื่นเลย
ครับ
ถ้าหากมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ในประเด็นตรงนี้ที่ผม พยายามที่จะอธิบายแล้วก็สื่อสาร ให้กับที่ประชุมแล้วก็เป็นความคิดของผมเองที่ ได้แสดงความคิดเห็นตลอดจน มีความไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านนายกได้คัดเลือกเสนอ ท่านผบ.ตร.ในครั้งนี้ครับ
อืม
คือคนก็จับจ้องไง